อย่าเพิ่งออกกำลังกายถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ฟังสิ่งนี้ วันนี้พามออกมานอกสถานที่ ที่นี่เป็นฟิตเนสของพัทยาที่หนึ่งนะคะ มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยแล้วก็สวยมาก ตรงนี้เป็นส่วนที่เป็น มุมร้านกาแฟนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับสุขภาพ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายเยอะจนเกินไปอาจจะทำให้ภูมิคุ้มกันของเราตกลงได้ด้วย ถ้าเราพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยออกในระดับที่เหมาะสมเนี่ยจะทำให้ภูมิคุ้มกันของเราดีขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายมากจนเกินไป ก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันของของเราตกลง อยากรู้ไหมว่าแล้วเมื่อไหร่ที่เราจะบอกว่าออกกำลังกายเยอะแล้วทำให้ภูมิคุ้มกันตกลง มีใครอยากรู้ช่วยคอมเมนต์แล้วจะบอก วันนี้มา มีคลาสอันนึงที่หมอยังไม่ไม่เคยเข้า แต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรใหม่ที่อยากลองก็เลยมานะคะอ่ะเรามาเฉลยกันเพราะว่าเดี๋ยวจะรีบไปเดี๋ยวเข้าคลาสไม่ทัน ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายติดต่อกันประมาณ เก้าสิบ นาทีขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มทำให้ภูมิคุ้มกันของเราตกลง คนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่วิ่งมาราธอนหรือว่านักวิ่งอัลตร้าหรือว่าคนที่ออกกำลังกายแบบพวกไตรกีฬาคือเขาจะใช้ร่างกายหนักมากๆ ทีนี้มันจะมีสำหรับคนที่เป็นคนที่ติดการออกกำลังกาย แล้วก็เรียกว่าเหมือนกับขาดการออกกำลังกายไม่ได้ ถ้าออกกำลังกายเยอะเนี่ยอาจจะทำให้ภูมิคุ้มกันของเราตกลงได้ ซึ่งช่วงนี้เราก็ต้องดูแลเรื่องภูมิคุ้มกันของเราให้มากขึ้นด้วย เพราะว่าเรากำลังต่อสู้กับพวกไวรัสอยู่ใช่ไหมคะ และอีกสิ่งหนึ่งที่หมออยากจะบอกก็คือ ถ้าออกกำลังกายแบบเดิมๆซ้ำๆเป็นเวลานานๆเนี่ย ร่างกายของเรามันมีอะไรที่เป็นเครื่องยนต์ที่แบบฉลาดมากๆ ถ้าเกิดว่าเราทำเหมือนเดิม ยกตัวอย่างเช่นเราเคยวิ่งประมาณ สิบ นาทีพอเราทำเป็นระยะเวลาประมาณสักเดือนสองเดือนหรือสามเดือนไปแล้วเนี่ยร่างกายมันจะเริ่มมีการปรับตัวทำให้ที่เราเคยวิ่งเนี่ยอาจจะใช้การเผาผลาญได้ไม่เท่าเดิมตอนที่เราเริ่มวิ่งใหม่ๆ ดังนั้นถ้าเกิดว่าออกกำลังกายมาสักระยะนึงแล้วน่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยน อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ เพิ่มความเข้มข้นหรือลองเปลี่ยนกีฬาที่เล่นรู้ไหมว่าเวลาที่เราเปลี่ยนมาเล่นอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น อย่างแรกเลยก็คือ เราจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่เรียนรู้รู้สึกตื่นเต้น อยากที่จะเรียนรู้อย่างที่สองก็คือมันเป็นการฝึกทักษะใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นถ้าเราเคยวิ่งเดินอย่างเดียวลองมาโยคะบ้างไหมทำให้ร่างกายมันมีการยืดหยุ่นมากขึ้น หรือเราเล่น ชอบว่ายน้ำอย่างเดียว ลองมาวิ่งหรือ weight training เพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อ เราก็ได้ทักษะอะไรใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้น อย่างวันนี้ที่หมอมาสนใจก็คือมันจะเป็นโยคะชนิดหนึ่งที่ โยคะประกอบกับดนตรี อันนี้เรียกว่า Inside Flow นะคะเขาเป็นชาวเกาหลี แล้วก็ไปอยู่ที่เยอรมัน แล้วก็เขามีประสบการณ์ในการที่เป็นเหมือนกับ martial art แล้วก็ใช้โยคะเนี่ยเอามาประยุกต์ในแบบที่เป็นสไตล์ของตัวเอง โดยประยุกต์ความที่แบบ ใช้สมาธิของเซนบวกกับใช้ดนตรีเข้าไปทำให้เวลาที่เราเล่นโยคะแบบ Inside Flow เนี่ยคือมันจะได้ทั้งสมาธิแล้วก็ได้ผ่อนคลายจากการที่เราฟังเสียงเพลงแล้วการเล่นโยคะเนี่ยจริงๆแล้วมันได้เรื่องความยืดหยุ่นไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหรือว่าข้อต่อต่างๆของเราด้วย แต่ถ้าใครสนใจอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้อาจจะลองไป search เกี่ยวกับคำว่า Inside Flow Yoga อีกทีนึงนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย